สำหรับคนที่อยากจะเติมเกมราคาถูกๆสำหรับเกมดาบพิฆาตอสูรนะครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยครับผม Elastic Shop นะครับซึ่งร้านเติมเกมร้านนี้สะดวกปลอดภัยแล้วก็บริการดีแน่นอนนะครับผมไม่ต้องกลัวโดนโกงครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะแพ็คจะขึ้นตามนี้เลยนะครับผมราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับผมแต่ราคาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงนะครับแล้วแต่นะครับผมขอทักมาก่อนละกันนะครับผมว่าอยากได้แพ็คไหนเดี๋ยวทางร้านจะจัดให้แบบเร็วๆว่องไวแน่นอนนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดกันได้เลยสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม DemonSlayer หรือดาบพิฆาตอสูรครับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเราก็จะมารวบรวมข่าวสารทุกๆอย่างอีเวนท์ที่เข้ามาในเกมนี้นะครับผมโอเคเริ่มเรื่องแรกกันเลยละกันซึ่งวันนี้นะครับผมก็เป็นวันที่เราได้รับมุซันพอดีนะครับผมนี่เลยนะครับผมสำหรับมุซันนะครับผมโอ้โหของฟรีมีในโลกนะครับรวมถึงมุซันร่างนี้เป็นตัวละคร เอส พี ด้วยเกมโคตรใจปั้มนะฮะและอย่างที่สองเลยนะครับผมก็จะมี costume ใหม่เข้ามานะครับผมของตัวละครมุซันนะครับผมโอ้โหโคตรหล่อเท่เดี๋ยวเราก็จะพามาดูด้วยท้ายคลิปนะผมว่า skill มันจะสวยสดงดงามแค่ไหนนะครับอย่างต่อไปนะครับผมก็สามารถเก็บแต้มกันได้แล้วนะครับผมเพื่อแลกตัวละครมิซึริจังนะครับผมนี่เลยระดับ เอส เอส อาร์ หายากนะครับผมเสาหลักแห่งความรักแต่ถ้าคนแบบไม่ชอบตัวละครมิซึริก็ไม่เป็นไรนะครับผมเอามาแลกอาหารก็ได้นะครับผมมีโอกาสได้ของสีทองไปเลยนะครับผมสำหรับอาหารตรงนี้นะฮะบอกเลยเวลามีทั้งหมดแปดวันนะครับผมรวมวันที่ผมอัดคลิปด้วยนะครับและไอกิจกรรมที่โคตรดีก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะผมเพียงแค่เราต่อจิ๊กซอว์ครบนะฮะของรางวัลใหญ่ที่สุดเลยนี่ครับผมเราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาอาหารสีทองหรือเราจะเอานี่ครับผมโอ้โหของแจ่มๆนะครับผมคือดวงดาวสีทองนะครับหรือว่าเราไม่ถูกใจเราเอาตัวละคร เอส เอส อาร์ ก็ได้นะครับผมแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับผมเพียงแค่เล่นทำภารกิจง่ายๆที่เกมบอกนะครับผมก็สามารถได้รับแล้วซึ่งณตอนนี้นะครับผมเราได้เข้าสู่รอบแปดคนสุดท้ายแล้วนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าเดือดขึ้นแน่นอนนะครับผมสำหรับตรงนี้เดี๋ยวเราอัดคลิปมาดูกันแน่นอนและเราก็กลับมาแล้วผมสำหรับ costume ตัวละครมุซันนะครับผมซึ่งมุซันตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นการที่มันคุ้นๆนะมันเหมือนอนิเมะเรื่องอะไรสักอย่างเพื่อนๆลองช่วยผมนึกหน่อยละกันนะครับผมผมนึกไม่ออกอ่ะมันคุ้นมากๆเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดู gameplay กันหน่อยละกันนะครับผมโอเคเป็นยังไงมุซันเป็นการเอ้ยตวัดมือนะครับผมเป็นรูปไฟด้วยนะครับผมเปลี่ยนจากรูปเลือดเป็นรูปไฟแทนนะฮะก็ถือว่าเฉยๆนะครับผมสำหรับผมนะครับไม่ค่อยได้สวยมากมายส่วนแรกไม่ได้แต่เรามาดูท่าไม้ตายกันดีกว่าว่ามุซันเนี่ยจะทำไว้ดีมากแค่ไหนเพราะว่าร่างแรกเนี่ยทำไว้สวยมากๆแล้วไม่รู้ว่าผมชอบร่างแรกหรือเปล่านะครับผมเลนอวยนิดนึงมานะครับผมมุซันเป็นการที่ตวัดดาบเอ้ยไม่ใช่ดาบดิมันคือมือไฟแล้วก็ทุบมาที่พื้นนะครับผมแล้วก็จะมีตังงอยตังงอยงอกขึ้นมาให้ผมสับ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 ไปนะครับผมนี่เลยโอ้โห สำหรับผมนะฮะก็ถือว่าสวยไปอีกแบบหนึ่งละกันนะครับผมเพราะว่าอันเนี้ยมันจะแบบออกแบบแสงรุ้งๆหน่อยแต่ผมแบบชอบความมืดนะฮะผมก็เลยรู้สึกว่า skin อันแรกสวยกว่านะครับผมก็แล้วแต่ความชอบละกันนะครับผมอันนี้ความชอบส่วนบุคคลละกันนะครับผมสำหรับตรงนี้นะฮะเออแต่ผมรู้สึกว่าชอบอันแรกมากกว่านะครับผมเพราะว่าแบบมันดูแบบขรึมๆดีสำหรับไอ้มุซันตัวนั้นนะฮะและโล่ก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะผมก็เป็นโล่สีแดงปกติแล้วก็จะมีมือเหมือนเดิมนะครับผมโอเคก็ปกติแหละครับผมสำหรับมุซันนะครับผมก็เหมือนเดิมครับ login เจ็ดวันทำภารกิจครบสามารถสุ่มได้ทั้งหมดสามรอบเลยนะครับผมและตัวละครมุซันไม่ได้มาอย่างเดียวครับผมก็สามารถ login นะครับผมได้รับของต่างๆเยอะแยะมากมายนะผมโดยที่ดีที่สุดนี่เลยครับผมน้ำยาห้ากล่องแบบจุกๆนะครับและเพื่อนๆนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมใช้เพชรให้ครบภารกิจ สามหมื่น เพชรนะครับผมเพื่อรับตัวละครนะครับผมเป็นวัตถุดิบให้กับเราได้ด้วยนะครับผมโอเคซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้ก็เป็นข่าวสารทั้งหมดละกันนะครับที่เรารวบรวมมานะครับให้กระชับที่สุดนะฮะอาจจะมีบางกิจกรรมที่ผมไม่ได้พูดถึงนะครับผมอย่างเช่นกิจกรรมตีบอสชิโนบุนะครับผมเราก็ไม่ได้พูดถึงนะครับผมเออตรงนี้ก็สามารถมาแลกของรางวัลได้ก็คือมีอาหารสีแดงเลยนะครับผมแซลมอนแบบจุกๆนะครับผมก็ประมาณนี้แหละนะครับผมและเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.